สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพครับ อีกเรื่องนะครับ จากหนังสือผีฝรั่งของสอองครักษ์ นั่นคือเรื่อง ผีหวงบ้าน สำหรับเรื่องผีสิงอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองเคยอยู่นั้น มีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง เป็นสิ่งเร้นลับที่เกิดขึ้นกับครอบครัวทรอชโดยคาร์ลอนทรอช ได้เขียนเล่าในบันทึกของเธอถึงสาเหตุที่ต้องเพ่นออกจากบ้านเช่าหลังนั้น บ้านเช่าหลังนั้นอยู่ในเวสต์มินสเตอร์ในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา สามีของฉันเป็นคนตกลงเช่า เมื่อเขาพาฉันกับลูกมาอยู่ที่นั่น วันแรกพอเหยียบเท้าก้าวเข้าไปฉันก็รู้สึกอึดอัด เหมือนกับว่าเข้าไปในสถานที่ที่มีความกดดันและมีความไม่พอใจอยู่แล้ว ฉันบอกถึงความรู้สึกกับสามีแต่เขากลับว่าฉันเรื่องมาก บ้านหลังใหญ่ราคาขนาดนี้ ถ้ายังมัวเกี่ยงงอนอยู่แล้วก็จะไม่มีที่ซุหัวนอนกันต่อไป1 อาทิตย์ต่อมา แอนนาลูกสาววัย6 ขวบของฉัน ก็มาบอกกับฉันในตอนเช้าก่อนจะไปโรงเรียนว่า แม่คะเมื่อคืนใครก็ไม่รู้มาลูบๆคลำๆตัวหนูตอนแรกหนูก็คิดว่าเป็นแม่จึงเปิดไฟดูแต่ไม่เห็นมีใคร พอปิดไฟเตียงของหนูก็จะถูกมือลึกลับเขย่าจนโคลงเคลงไปมา พอเลิกเขย่าเตียงก็มีคนกรีดร้องเสียงแหลมออกมาจากตู้เสื้อผ้า เมื่อฉันเล่าให้สามีฟังเขากลับบอกว่า เฮ้ยมันเรื่องของคนขี้ขลาด เอาละจะลองค้นหาต้นเหตุของเสียงหวีดร้อง มันน่าจะเป็นรอยร้าวของตึก ทำให้ลมพัดเข้ามาเกิดเสียงหวีดหวิว หรือไม่ก็ท่อน้ำรั่วจะตรวจดูให้ เขาไปตรวจดูจนทั่วก็หาไม่พบ จนเขาเองก็หงุดหงิดไม่น้อย ฉันเจอเข้ากับตัวเองอย่างจัง คืนนั้นฉันเป็นห่วงลูกจึงเดินมาเงี่ยหูฟังที่ห้องของแอนนา ปรากฏว่าได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินอยู่ในห้อง จึงค่อยๆแง้มประตูดู ในความสลัวนั่นเองแอนนาหลับปุ๋ยแต่เสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นเหมือนมีใครเดิน จากนั้นก็มีเสียงครางในตู้เสื้อผ้า และมีเสียงคล้ายคนเดินทะลุฝาผนังตู้เสื้อผ้าไปยังบันได แล้วก็เดินกระทืบเท้าปึงปึงลงไปด้านล่าง ฉันเดินลงไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร แต่พอกลับมาถึงเชิงบันไดอีกครั้ง ฉันก็แทบช็อก ผู้หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่บันได เธอเปียกปอนไปทั่วตัว ผมเผ้าดูรุบลู่ แต่ดวงตาของเธอมันเหลือกลานและดุดัน เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ฉันยืนงงเป็นครู่หลังจากเธอหายไปต่อหน้าต่อตา ฉันไปเชิญหลวงพ่อมาตรวจดูในบ้าน มีวิญญาณหรือไม่ คุณพ่อตรวจดูอย่างละเอียดแล้วก็บอกว่าจะช่วยไล่วิญญาณให้ แต่ฉันกับสามีไม่อยู่ให้หลวงพ่อท่านไล่วิญญาณ รีบย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไปทันที เพราะกลัวว่าหากอยู่ต่อไปคงตายกันหมด ไปหาบ้านหลังเล็กที่ราคาเบาๆอยู่ดีกว่า ไม่เอาแล้วบ้านใหญ่โตราคาเยา แล้วผู้ที่เช่าบ้านหลังใหญ่อยู่โดยทั่วไปก็ไม่ต้องหวาดผวาหรอกนะครับ ก่อนที่จะเข้าอยู่ในบ้านก็จุดธูปจุดเทียน อ้อนวอนขอขมาลาโทษขออาศัยอยู่กับเขา ถ้ามีเจ้าที่เจ้าทางหรือผีสางนางไม้อยู่จริง เราเข้าไปขออาศัยไม่มีใครใจร้ายหรอกครับ โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ